อวยพรวันปีใหม่แบบน่ารักน่ารัก เอาไปตั้งสเตตัสได้ดิสู It's time to forget the past and celebrate a new start. Happy New Year. มันถึงเวลาที่ต้องลืมอดีตหรือสิ่งที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็มาเฉลิมฉลองสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น สวัสดีปีใหม่นะ The best time for a new beginning is now. เวลาที่ดีที่สุดสำหรับการเริ่มต้นใหม่ที่มาถึงละตอนเนี้ย พูดตรงเลย You are special. You are unique. May your new year be also as special and unique as you are. คุณเป็นคนที่พิเศษ แล้วก็มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ขอให้ปีใหม่ของคุณอะพิเศษ แล้วก็ไม่เหมือนใครในแบบที่คุณเป็นในตอนเนี้ย <laughs> I'm special. I'm unique. ฉันก็พิเศษนะ <laughs> แล้วก็ unique ด้วย ไม่เหมือนใครเลย ไม่มีใครกล้าเหมือนพูดตรงชอบประโยคไหนสุดโนรู้ต้องเลือกประโยคสุดท้ายมันบอก สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนพบแต่สิ่งที่ดีที่สุด มีความสุขที่สุด มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา คิดอะไรฝันอะไรไว้ ขอให้ทำให้ดีที่สุดให้เต็มที่ แล้วก็ให้ได้มา ซึ่งสิ่งที่เราคาดหวังไว้และฝันไว้อย่างง่ายดายขอให้มีความสุขมากๆ และเป็นปีที่ดีที่สุดนะคะ Happy New Year. สวัสดีปีใหม่ค่ะ